สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซทุกท่านครับ โอ้ มาเจอของดี เจอของดีของเดิม รถไถ รุ่น รุ่น อ่าหึกถึกทน ผลิตญี่ปุ่นเลยนะตัวนี้นะ ผลิตญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม ห้าพัน ตัวนี้มีซีล ซีลรั่ว มีมีเหลี่ยมบ่รถไถคันนี้มีเหลี่ยมบ่
เอกสารพร้อมโอนครับภาษีหกห้า
ภาษีหกห้าเอกสารพร้อมโอนรถเจ้าของเองเลยบ่
รถต่อเข้ามาครับ
อ๋อ
ครับผม
เอ็ม ห้าพัน รุ่นนี้ผลิตญี่ปุ่นนี่เนาะ
ผลิตญี่ปุ่นครับ เมื่อก่อนมันยังไม่นี่เลยผลิตญี่ปุ่น
อ่าบ้านเรายังไม่มี
ครับ
มีแต่นำเข้ามา
รถเมียฝรั่งเขา นี่กันมีปัญหาเลยเลยปล่อย
เอาอีกแล้วเมียฝรั่งอีกแล้วรถเมียฝรั่งของดีด้วยนี่
เมียฝรั่ง
โอ้ใบมีดเร็วซะด้วย โอ้ มันก็ยกล้อได้สูงแต่ว่า โอ้รุ่นนี้ ยกล้อได้สูงว่ะ หรือว่าใบมีดมัน มันโดนดินแล้วมันอยู่สูง ฝากระโปรงเปิดยังไงเปิดเดี๋ยวบ้างเนี่ย ครับตรงนี้ มันเป็นเกียร์กลางเหมือนรถไถฟอร์ดเลยเนาะ
ครับมันก็ใส่ไม่ยากเลย
ฮะ
มันก็ใส่ไม่ยากใส่ง่ายๆ
ครับเขาตามหากันเยอะห้าพันอ่ะ เอ็ม ห้าพันเนี่ย
โอ้งานแปลงงานอะไรผมว่าตอบโจทย์เลยแหละตัวนี้
เครื่องเดิมดีมากเลยถังน้ำมันอยู่เทิงบ่
เครื่องไม่เคยแกะครับ
ถังน้ำมันอยู่นี่บ่
ครับมันยังไงล่ะ
ถ้าเป็นไปได้ย้ายออกมาไว้ด้านข้างเนาะ
มันมีที่กะ
ย้ายออกไปไว้ด้านหลังก็ได้
อ๋อมาไว้นี่
เหมือนเหมือนจอห์นเดีย
อ่าครับ เดี๋ยวนู่นอ่ะ
ไว้ข้างหลังอืมตรงนี้มันถึงไม่ร้อน
นี่ไว้
ถึงโล่งดี
อืม เห็นไหมมันจะได้อุ่นน้ำมันก่อนเข้าเข้าเครื่อง
<laughs>
จะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันมาอุ่น
แห้งดีแห้งกิ๊บเลย
เครื่องเดิมครับไม่เคยแกะ
เครื่องเดิมไม่เคย
คลัตช์ยังไม่เปลี่ยนอ่ะที่ดู
ฮะ
คลัตช์ยังไม่เปลี่ยนครับ
ยังไม่เคยแกะตรงเอวเลยบ่
ยังครับ
โอ้
คิดดูรถสิบกว่าปีไม่เคยทำคลัตช์อ่ะ
แสดงว่ารถยางเดิมเลยนี่
ยางออกเลยเนี่ยเดิมๆเลยเนี่ยสภาพเนี่ยคิดดูยางสิบกว่าปีอะ
อ่า อืม
ยางจนมัน นี่แล้ว ถ้ารถใช้งานจริง
รถแถวบ้านเรานี่บ่
รถบ้านเยอะแยะปากเขานะครับตีนเขาน้องลุง
อ่า
ครับ
อันนี้ก็
ไม้อย่างนี้แหละเดิมๆ
อืม มีซีลรั่วตรงนี้มันมันแก้ง่ายไหม
นี่ครับพอตั้งบอกอ๋อไม่ยากนะครับนี่ฮะ
นี่ อ่าซีลอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ซีลมีตรงนี้สองตัว ครับ ตรงนี้ตรงนี้
ซีลมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่มันน้ำมันออกมาหรือตรงนี้
ตรงนี้เป็นโอลิงนี่เป็นตรงนี้ครับ
อ๋อ
เป็นซีลพอตั้ง
อืม
ซีลสองตัว
ฝั่งนั้นรั่วไหม ฝั่งนั้นไม่เป็นไรเป็นฝั่งนี้ฝั่งเดียว
สองเดียว
เดิมดีขนาดพลาสติกไอ กันความร้อนฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่เลย
ไปซื้อให้ลูกชายเลยลูกชายไม่เอา
ฮะ
โมโหซื้อให้ลูกชายทำลูกชายไม่เอา
ลูกชายไม่ทำ
เลยขายเลย
เอา ลูกชายหัวเกี่ยวหัวแหวนตัวนี้ หางพันสาม
อืม
มีอย่างอื่นอีกไหมโรตลงโรตารี่
บอมีครับ
อันนั้นของคันโอ้ของคันเล็ก
ของทีเจ็ดครับ
อืม
ที่ดี
ถ้าบอกว่าข้อดีของรุ่นนี้มันมีเยอะมากเยอะเยอะ
ทนทนเลยเชียว
มันเยอะกว่าข้อเสีย
ชอบ อัดฟางนี่เหมาะเลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ใส่เลย เพราะมันไม่ต้องจอดเหมือนไอ้รุ่นพวกรุ่น
มัน
L เหยียบคลัตช์ปุ๊บใส่เลย พี ที โอ ไม่ต้องหยุดรถ
ถ้าถ้าจะเอาไปดันดินจริงๆอ่ะมันต้องเอาถังน้ำมันมาไว้ข้างหลัง
อ่าแล้วมัน
แล้วก็ถอดหางออก
ครับ
ไม่ต้องมีหางอืม
นี่มันจะเบาตัวไหมล่ะ
แล้วหาเวทมาใส่
อ่าต้องหาเวททวง
อ่า
ครับ
ไม่ยากหรอกเอากระทะเอากระทะรถหกล้อหล่อปูน
อย่างนั้นอ่าใช่อ่าเอากระทะยัดใส่
แล้วก็หัน หันเข้าด้านเนี้ยหันหันเข้าด้านนี้ปุ๊บแล้วก็หล่อปูนให้เต็ม
อ่า อ่าให้มันหนักใช่
เห็นเห็นเขาทำอยู่
อ่า
บางคันเขาทำใส่ข้างหน้าเลยดิ
อืม
ข้างหน้าก็มี
ครับ
เขาก็หล่อใส่ข้างหน้าด้วยกันมันกันมันฟรีทิ้งนะ
ก็ผมถอดฝานแล้วผมไปดันดูแล้วมันมันไม่มีน้ำหนักไง
อืม
ถอดแล้วเลยใส่หางว่าไปดันล้มไอ้งานแปลงเขาถมตรงนี้ไร่หนึ่งก็ไปดัน มันเบาอ่ะ
อื
อืมเลยใส่ไปเออมันถ่วงหลังแต่จะให้ดีใส่เวทช่วย
ม มีบุบ มีบุบตรงนี้นิดนึงเคาะได้นี่
มันจะชนกิ่งไม้เป็นได้
พลาสติกตัวนี่
ครับเป็นพลาสติก
โอ้ยเอาน้ำร้อนน้ำร้อนราดลงไปปุ๊บแล้วก็ดันออกมา
อืมไดไดก็ได้ไดเป่าไอ้ท่อพวกอะไร
ได้ดิ อ่า ครับไดเป่าแล้วก็เอามือดันออกมาปล่อยให้มันเย็นเอง
อืม ครับ อืม
ไม่ยากหรอกตรงนี้
รถมันได้สภาพเดิม
เดิมมากครับ
แต่ยางยังคิดดู
เดิมจริงๆยอมรับเลย
รถสิบกว่าปี ของเราห้าปีจะเปลี่ยนแล้วนะ
อืม
สภาพยาง
รถญี่ปุ่นแท้มันสุดยอดเนาะลูกมงลูกหมากนี่ยัง
คนเล่นนะเขาว่ามันแข็ง ทนรุ่นนี้
เดี๋ยวดูพวงมาลัยกันรวมไหม โอ้ยังฟิตเปี้ยอยู่นะพวงมาลัยนะ
ครับ รถมันไม่ค่อยได้ใช้
เออไป เข้าท่าเว้ย
แต่สีมันไม่สวยเสียแล้วจอดตากแดด
เอออย่างนี้แหละมันอมตะ ที่รถไถมาจากญี่ปุ่นน่ะตามหากันจังรถฟอร์ดน่ะ เก่าๆอ่ะ
ตอนนั้นกันยังซื้อกันสี่ห้าแสนเนาะ
เออ
สี่แสนกว่า แต่ตอนนี้มันติดในญี่ปุ่นตัวปีห้าสอง ภาษีเต็ม
อ๋อตั้งแต่ คูโบต้าบุรีรัมย์ตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนี่
ตั้งแต่นางรองยังไม่กำเนิดเกิดอ่ะ
ยังไม่มีจังหวัดนางรองบ่
ยังไม่มีครับ
เอ้ยยังไม่มีอำเภอนางรอง <laughs> จังหวัดนางรอง
ตอนนั้นนางรองมันยังไม่มีมีแต่บุรีรัมย์แถวนี้มีแต่บุรีรัมย์เดียว
อืม
ดูช่วงไอ้ท้ายช่วงเพลาอันนี้ค่ะปกติก็จะเปิดนะ
อืม
ดูดู ซีนยัง นี่อยู่
ข้างนี้น่าจะมีรอยแล้วนี่
อันนี้เปิดข้างหนึ่งป่ะ
เออมีมีมีกาว
อ๋อน่าแสดงแสดงว่าซีลตัวนี้ร่วงซีลนู้น
อ่า ซีน
ครับน่าจะร่วงครับ
รอยเปิดซีลตัวนี้แล้ว
แสดงว่าเปิดข้างเดียว
มันลุยน้ำนี่ดูแดงๆก็รู้นี่
อืม
ลุยน้ำมา
น่าจะใช่
อ่าซีลมันก็เลยรั่ว
อ๋อ
มีมีรอยเปิดอยู่
ครับอ่าเปิดข้างเดียวแต่ฝั่งนี้ยังนะ
ยังใช่ไหม ยังใช่ไหม
เออ
มีรอยเปิดอ่า
รอยหัวน็อต น็อตชี้
รอยมีกาวกาวซีลกาว
อ่าอ่า ใช่อ๋อแสดงว่าเปิดข้างนู้น
อ่าเปิด
แต่ผมดูมันเดิมไงเลย
อุ้ยถ้ารถสิบกว่าปีน่ะถ้าลุยน้ำแล้วไม่เปิดนี่ถือว่า very good เลย จริงๆ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูใหม่ สตาร์ทดู ผมชอบอยู่นะ เอ็ม ห้าพัน จริงๆเอาเข้าจริงๆก็ชอบอยู่นะ ดูข้างหน้าปัดข้างหน้า ใครที่เป็นแก่เถ้าแก่ใหม่อ่ะ ถ้าใครได้รุ่น เอ็ม ห้าพัน นี้ไปเนี่ยอุ้ยไปต่อได้ไกล เอา หามขึ้นได้แค่นี้ป่ะ อ๋อมันต้องตั้งไอ้นี่ โอ้ระบบไฮดรอลิกเร็วมากเลย ถอยหลังยังไงวะ อ๋อมันเข้าเกียร์ด้านนี้ด้วยเนี่ย อ่ะอันนี้อันนี้เกียร์กลาง เวลาเข้าเข้าเกียร์นี้ เบรกแข็งนิดนึง นี่นี่เกียร์อยู่ตรงนี้ เวลาดันเขาดันไหนโลสี่ป่ะ ไฮเลยป่ะ ปีแข็งนิดนึง แต่คาดนิ่มดี พวงมาลัยฟิตดีอยู่นะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ว่างก่อน เดี๋ยวมันจะทะลุกำแพง น่าจะมีอาการนิดเดียว
เป็นครับ
อืม มันน่าจะมีอาการนิดนึงเนาะเครื่องมันเนาะ
มันก็ธรรมดาครับ
เออสิบกว่าปี
<laughs> แต่ไม่เคยแกะก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับเรา
แต่ว่าแต่ว่ามันถ้าถ้าเป็นเสียงอย่างนี้สตาร์ทง่ายอย่างนี้ก็น่าจะใช้ได้อีก
ปะเก็นรั่วครับเก็นถ้อยเสีย
ฮะ
ปะเก็นถ้อยเสียรั่ว
อืม
ครับ เสียงมันก็เลยมันแตก
อืม ระบบไฮดรอลิกยังเร็วดีอยู่นะ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่แต่ผมว่ามันเดิมมันสวยเดี๋ยวผมจะลองลองเช็คดู
ๆเดี๋ยวมีเถ้าแก่
อืม
สนใจ
มีปัญหาเรื่องความร้อนไหม
อืมไม่นะเดี๋ยว
ไม่ใช่ไหม
ครับผมดันดูทั้งวันก็ไม่มีปัญหานะ
กินน้ำมันเครื่องไหม
ไม่ครับ
ไม่เนาะ
ครับ
แต่มีแต่มีอาการหลวมนิดนึงเนาะต้อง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 ยอมรับเพราะว่ามันมันสิบปีแล้วเนาะ ถ้ามันไม่หลวมมันก็น่าจะราคามันน่าจะแข็งเลยอ่ะ
ตาม ตามสภาพ
อืม
ก็อยู่กันอยู่สามกลางๆถึงสามปลาย
อืม
ครับ
หลังคามีแตกนิดนึงครับ
ของ
เอาไปซ่อมให้อ่าอะคริลิก เออไม่ใช่ซ่อมอะไรนะไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าเอามาแปะแล้วก็เอาทาทา
ราคาอ่าครับไอเรซินอะไรนี่แหละอ่าเรซิน
เออเรซินเรซิน
อ่า
ซื้อใยแก้วมาแล้วก็ปะเรซินได้ครับนี่
อ่า ทำเป็นไฟเบอร์พวกขึ้นสเกิร์ต
อันนี้ก็เรซินน่ะละนี่
อ่าเรซินครับเอามาทำสี
อ่าแล้วก็เอาปิดตามรูปมันแล้วก็เอา ปิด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 สักหน่อย
อืม
ชอบอยู่ดิเดิมอยู่ เดิมดีอยู่ ไฟทงไฟท้ายมีครบนะ มีแตกมีแตกตรงนี้
ครับมีแตกไฟเลี้ยวขวา
แตกไฟเลี้ยว ไอ้เบาะนี่มันยกได้ใช่ไหม อืม
ล้มกองมันชอบเลย สามครั้งรู้เรื่อง
เนี่ยนะ
ครับหลุดดำดำหนึ่งพัดดำลงสระด้วยเดียวครั้งเดียวรู้เรื่องเลย
เฟรมเฟิร์มไม่มีแตกนะ
ใช่ครับ
โอเคอยู่ เพาก็ไม่ไม่น่าหอนไม่น่าอะไรเนาะ
ไม่หอนครับ
เออ
รับประกันเลย
รับประกันเลยเนาะ
<laughs> ไม่มีหอนวิ่งรู้แล้ว
เขาทำงานอยู่
ครับ
แต่ไม่ดังใช่แต่ไหมนี่
แต่ไม่ดัง
ต้องเอาไปไล่ไฟสักหน่อยเนาะ
ครับ ดังทั้งคันยกเว้นแต่
อืม
<laughs> รถเดียว
ต้องไปไล่ไฟสักนิดหนึ่งต้องไปไล่ไฟสักนิดหนึ่ง
ครับ
ความเดิมของเขาประมาณนี้แหละโอเคมีอะไรสอบถามผมได้ครับ
อืม
สวยอยู่นะ ภาพเดิมดี ไม่ได้ใช้งานหนัก น่าจะไม่ได้ใช้งานหนักมาถ้าใช้งานหนักมาไม่เป็นทรงนี้หรอก ตอนอยู่กับเจ้าของเก่าก็ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่ แต่มันหลายปีเนาะ
ครับตามสภาพครับ
มันก็สะสม
ครับ
ยางเดิมหมดแหละผมดูออกอยู่ประมาณเดิมๆอ่ะ
ยางเดิมครับ ยางออกรถเลย
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ